อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเฮียบิ๊กครับเพื่อนอ่ะก่อนอื่นเลยนะเฮียขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของเฮียด้วยใครที่ยังไม่กดฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะมาดูในกลุ่ม Lucky Time กันเลยเพื่อนในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคและวิธีการเล่นนะครับโอ้โห แม่งแปะเกลือจริงว่ะ คือที่บอกว่าแปะเกลือจริงก็คือว่า เฮียเพิ่งลงไปเมื่อวานก็โดนครับตอนเช้าก็โดนแม่งโดนเป็นหมื่นเลยเพื่อน ถ้าใครอยากรู้นะไป ดูได้ในช่องเฮียบิ๊ก vip หนึ่งนะครับเฮียลงไว้แล้วแม่ง เอฟ ซี บอกว่าซื้อไม้ ห้าพัน หมุนตัน ยี่สิบคูณยี่สิบไปดูเลย นะไปดูเลยครับ นะคลิปคลิปตอนเช้าเลยเพื่อน <laughs> กูดู จะได้รู้ไม้ ห้าพัน เป็นยังไงหมุนตันด้วย <laughs> อ่ะมาดูต่อ อุ้ยน้าผีมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยน้าผีมาดีว่ะ หรือว่าไปจัดน้าผีดีไหมโอ้โหดูครับเล็กๆน้อยๆอือดูดิ แม่งพันสองพันหนึ่งพันเจ็ด เฮ้ยไปจัดน้าผีดีกว่ามา Lucky Time รอบนี้ไม่รู้ตอนไหนครับยังไม่มีแจ้งแต่เฮียไปน้าผีดีกว่า นะไปเล่นน้าผีใครสนใจนะอยากเข้ากลุ่มคอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยเฮียไว้แล้วกดนี่ก็ไปได้เลย ที่สำคัญไม่แนะนำให้เล่นหรือตามนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไปดูในเกมเลยเพื่อน let's go อาทุน สองพัน ครับ ทุน สองพัน เพื่อนทุน สองพัน อ่ายังไงดี ยังไงดีเบ็ดสี่สิบเลยดีกว่า auto turbo ห้าสิบหมุนรัวไปเพื่อน เอาหมุนธรรมดาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันนั้นเกินก็ ค่อยตั้งเทอร์โบไป ยาวๆไป ลองดูครับ แต่เจ็บใจจริงๆกับแปะเพื่อน ไม่ถ้าใครตามเฮียนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คือวันก่อนๆเนี่ยเฮียไปเล่นตามช่วงตาม Lucky Time คือมันไม่มีแปะเลยไง แล้วเฮียสายแปะไง แม่งแล้วเมื่อวานไปจับแปะทั้งวันครับ มึงไปดูเลยเมื่อวาน แล้ววันนี้มาจัดซ้ำอีกคิดดูแล้วกันขยี้ ตอนเช้าขยี้ครับ <laughs> น่าน่าจะเข้าใจความรู้สึกหัวอกเดียวกัน ถ้าใครอยากรู้ไปดูเลยครับช่องเฮียบิ๊ก vip หนึ่งเออ แต่ตอนนี้มาลุ้นมาลุ้นน้าผีก่อนน้าผีน้าผี น้าผีเพื่อน น้าผี เอาหน่อยนะผี น้าผีเอาหน่อยเพื่อน น้าผีเพื่อน โอ้โหแม่งไม่จ่ายเลยว่ะ โอ้โหแม่งเหลือหนึ่งพันแล้วเพื่อน ลูกเจ วายสองแถวเคไหลไป โอ้โห ได้มาสี่ร้อยครับ อุ้ยลูกแซกวายสองแถว บับเข้าไป เต็มบุบบับบุบบับเข้าไปแต่วายอีกอืมไม่ บับ ไม่ใช่เคบับนะอุ้ย ลุ้นฟรีเอ้ยเลยไปแล้วแม่งโอ้โห เลยเฉยเลย เฮ้ย ดีๆโอ้โหเลยไปอีกแล้ว โอ้โห scatter แม่งเลยสองรอบแล้ว แม่งถ้าดึงดึงเบรกมือได้ดึงไปนานแล้ว โอเคครับ ลูกเจแตกวายสองแถวมา มาเต็มครับลูกแซก อุ้ยลูกแซกมาอีกแล้ว โอ้โหไม้นี้ครับได้มาหกร้อยห้าสิบหก แม่งพลิกมาสองพันเท่าเดิม ยังไงเพื่อน เพื่อน love เพื่อน love เฮ้ย เฮ้ยลุ้นหลายแถวเลยรอบนี้โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยเพื่อนเข้าแล้ว โอ้โห scatter สามตัวแล้วครับ จะสี่หรือเปล่า ยังไหลอยู่ โอ้โห แม่งสามแถวติดเลย เรียงกันเลยเพื่อน scatter สามตัวเป็นสี่สิบครับ อุ้ยขอหนักๆเลยเพื่อน ดูครับว่ามันจะคำนวณหรือเปล่า เห็นเพื่อนๆในกลุ่มเล่นแล้ว คำนวณดีครับ เผื่ออย่างน้อยได้ ได้ได้กู้หน้ากลับมาบ้าง หมดไปกับแปะเยอะ ดูครับเท่าไหร่ ลูกสิบแตกวายเจลูกแซก ไหลไป ลูกเคไหลต่อเพื่อน ลูกเจไหลตามมาเพื่อนคูณเจ็ดคูณแปดแล้ว มาครับมา แปดร้อยสี่สิบสี่ครับ ยังไงต่อ ยังไงต่อเพื่อน โอ้โหอย่างเงียบอย่างเงียบ อย่างเงียบอย่าว่าอุ้ยแตกวาย ไม่ คูณเก้าแล้วอ่ะ ลูกเจอุ้ยวายสองแถว สวยๆไปเพื่อนคูณสิบแล้วครับ ขยับคูณสิบเอ็ดไปเพื่อน ไอ้ลูกเออีต้ายังไงต่อโอ้โห มาครับเอาเอาเรื่องว่ะเพื่อนสองพันสองร้อยสี่สิบหกแม่งสามพันแล้ว แตกว่ะเพื่อน แตกแบบนี้แตก แตกยับไหม ยับไหม ยังไง สุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายเพื่อน ขออีกนิดนึงโอ้โห ไม่ไม่จ่ายว่ะ แตกยังดีครับแตกมาก่อนแล้วครับ สามพันสี่ร้อย บาท อุ้ยห้าพันแล้วเพื่อน เลิกเลยไหม <laughs> เลิกได้แล้วนะครับ เพราะมันปั่นครบแล้วเพื่อน ไม่มีคำนวณ แต่วายอุ้ยลูกสิบลูกเอวายสองแถว สวยๆไปครับ โอ้โห ได้ไปอีกสองร้อยห้าสิบ ดูดิ ยังไงเพื่อน แตกวายไป โอ้โห โจบครับโอ้โหโคตรกำไรเลยว่ะ ห้าพันอ่ะเพื่อน โอ้โหโคตรโหด จัดเป็นร้อยดีกว่าเอาไหม ห้าสิบหมุนไหมเอาป่ะ เอาไหม จัดดูเลย มันได้กำไรมาแล้วนะครับ ลองดูบ้างครับเบสเบสร้อยเลยเบสหนึ่งร้อยบาท ห้าสิบหมุนยาวๆไปเพื่อน อุ้ยวายสองแถว ดูครับ ถ้ามีทุนหนาๆนะเบสสูงๆครับน่าเล่นมาก อุ้ยวายสองแถวอีกแล้ว ลูกแซกนะผี อุ้ยชามะนาวลูกเจแตกวายด้วยเฮ้ยลุ้น scatter ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ไม่มีอะไรว่ะ อุ้ยแต่แตกนอกมาอีกพันสี่ครับโอ้ยหกพันแล้วเพื่อน แม่งถ้าไหลเข้า scatter เข้าฟรีอีกนี่โคตรมัน โคตรมันอ่ะพูดเลยเฮ้ย ดีๆเอาดีๆ โอ้โหเงียบแล้วว่ะ เงียบแล้วว่ะเพื่อน แม่งดูดคืนแล้วว่ะเพื่อน โอ้โหดูดิ ดูดิครับ โอ้โหไม่จ่ายแล้วว่ะ มันเริ่มเกลือแล้วว่ะเพื่อน เริ่มเป็นสี ฝากดูด้วยนะครับแป๊บ แต่แม่งมันไม่จ่ายแล้วอ่ะ โอ้โหดูดิ เงียบ เงียบฉี่แล้ว โอ้โหมันไม่ไหลว่ะ เหลืออีกสิบสี่หมุน สิบสี่หมุนยังไง ลูก สิบไหลต่อ เอไหลตามยังไง scatter เข้าไหม ไม่เข้าอ่ะ โอ้โหยี่สิบหมุนหลังเนี่ยแม่งไม่เข้าเลย ไม่เงียบมากเลยว่ะ ลูกเค โอ้โห เจครับ คิว ยังไงต่อ เฮ้ย ไม่ไม่จ่ายเลย ได้เจมาอีกนิดหน่อยครับ โอ้โหจบห้าสิบหมุนไปครับ ไม่หายไปครึ่งหนึ่ง จากห้าพันหายไปสองพันห้า เอาไปให้สุดครับมาแล้วก็ไปให้สุดเบ็ดหนึ่งร้อยบาท ไปให้สุดทาง แต่มัน มันไม่เข้าฟรีเลยว่ะ แตกวายสองแถว โอ้ลูกเซ็กนะผีลูกเอ โอ้โหได้มาแปดร้อยสี่สิบครับแปดร้อยแปดสิบ เข้าไหมเข้าไหม โอ้โหดู scatter โผล่มาแค่สองตัวครับ โอกาสเข้ามันยากนะเออ คือมันต้องใช้ รอบหมุนที่ค่อนข้างเยอะครับ แล้วยิ่ง bet ร้อยด้วยไม่มันก็โอกาสเข้ายากก็น่าจะมีมากเหมือนกันนะเยอะ เพราะว่าถ้าเข้าแล้วแม่งต้องคำนวณแตกโหดแน่นอนอ่ะ เพอเพอมีถึงแสน เป็นไปได้ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้นะหมื่นนี้ เคยเคยเคยมีมาแล้วนะถ้าหลักหมื่น ไม่ใช่เบ็ดร้อยก็แตกแตกหมื่นได้โอ้โหลูกแซกเต็มกระดาน อีกหนึ่งพันครับ หนึ่งพันเก้าร้อยอ่ะเมื่อกี้ โอ้โหมันไม่ค่อยเข้าเลยว่ะเพื่อน หรืออาจจะเป็นเพราะวันที่เล่นด้วยเกี่ยวกันไหม อุ้ยวายลูกเคลูกเจ ไหลไป อืม ดูครับ โอ้โหจบอีกสามสิบหมุน นี่มันไม่มันไม่จ่ายเลยว่ะ ดูปั่นไปปั่นมาไม่ได้เท่าเดิม ลูกแซกแตกวาย โอ้โหมัน ไหลต่อแบบไม่สุด ดูดิไหลเค ลูกแซกไหลต่อไหมโอ้โหดูเห็นไหม มันแค่นี้ฮะ พอหลังๆมันชักจะไม่จ่ายครับเพื่อน กีตาร์แตกวายลูกสิบลูกสิบ โอ้โหเห็นไหม มันเงียบมันเงียบ มันเริ่มเงียบเพื่อน โอ้โห เอาทุนคืนมาก่อนก็แล้วกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อในรอบหน้านะ รอบถัดไปเดี๋ยวเฮียจะลงในช่องเฮียบิ๊ก vip หนึ่งนะครับจะสลับกันนะ โอเค อ่ะถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับอยากรู้ช่วงเวลาดีๆอยากรู้ว่าเพื่อนๆในกลุ่มเขาคุยเขาแตกเกมอะไรกันบ้างนะครับคอมเมนต์แรกนะ กดคลิกเข้าไปได้เลยเพื่อนอ่ะและที่สำคัญนะครับฝากกดไลค์ด้วยกดไลค์กด Subscribe ให้ทั้งสามช่องนะครับเฮียบิ๊ก vip สามช่องนี้และ vip หนึ่ง vip สองด้วยเพื่อนนะฝากไปติดตามกันด้วยนะครับโอเคไปแล้วเพื่อน เดี๋ยวไปเอาทุน สองพัน ไปเล่น รอบถัดไปนะสวัสดีครับ